อยากรวยทางลัดนี่คือ ห้า วิธีหารายได้เสริมไม่ต้องลงทุนเยอะ ใครๆก็อยากรวยเร็วใช่ไหมครับ โดยเฉพาะในยุคที่เศรษฐกิจไม่แน่นอน การพึ่งพารายได้ทางเดียว อาจไม่พอให้ชีวิตมั่นคงอีกต่อไป หลายคนกำลังค้นหาคำว่า วิธีรวยเร็ว หารายได้เสริมออนไลน์ หรืออาชีพเสริมทุนน้อย ซึ่งสะท้อนความต้องการที่จะสร้างความมั่งคั่งให้เร็วขึ้น ถ้าคุณกำลังมองหาทางลัดที่ไม่ต้องลงทุนเยอะไม่ต้องมีความรู้มาก่อนก็สามารถสร้างรายได้เสริมได้ นี่คือ ห้า วิธีสุดปังที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้จริง เพื่อสร้างกระเป๋าเงินที่สองให้งอกเงย ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนนักศึกษาคนทำงานประจำ หรือแม้แต่คนที่กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ หนึ่ง ขายของออนไลน์แบบไม่ต้องสต็อกสินค้า Dropshipping หรือ Affiliate Marketing ไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องแพ็คของเองเพียงแค่โปรโมทสินค้าและรับส่วนแบ่ง สอง รับจ้างทำงานฟรีแลนซ์ตามทักษะที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นเขียนบทความออกแบบกราฟิกแปลภาษาตัดต่อวิดีโอหรือเป็นผู้ช่วยส่วนตัวออนไลน์แพลตฟอร์มฟรีแลนซ์มีงานรองรับเพียบ สาม สอนพิเศษหรือติวออนไลน์ หากคุณมีความรู้ความเชี่ยวชาญในวิชาใดวิชาหนึ่ง คุณสามารถเปิดคอร์สสอนออนไลน์หรือรับติวหนังสือได้ทันที สี่ เป็นผู้ช่วยส่วนตัวหรือทำหน้าที่แอดมินเพจ หลายธุรกิจต้องการผู้ช่วยดูแลเพจตอบคำถามลูกค้า ซึ่งสามารถทำได้จากที่บ้าน ห้า สร้างคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดีย หากคุณมีความคิดสร้างสรรค์ และมีเรื่องราวที่น่าสนใจคุณสามารถสร้างช่องทางของตัวเองบน YouTube TikTok หรือ Facebook เพื่อสร้างรายได้จากโฆษณาหรือสปอนเซอร์ แต่ละวิธีนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินลงทุนสูงแต่ต้องอาศัยความพยายามความสม่ำเสมอ และความตั้งใจจริงการเริ่มต้นเล็กๆวันนี้อาจนำไปสู่รายได้ก้อนใหญ่ในวันหน้าได้ครับ ใครรู้สึกว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ หรืออยากบอกเล่าเรื่องอะไรให้เพื่อนๆฟังคอมเมนต์ได้เลยครับ